สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่ในช่องของครูพี่เบลภาษาพาเพลินเย้ วันนี้เรามาทำอะไรกันคะ
อ๋อวันนี้เรามางานรับรางวัลเยาวชนคนต้นแบบของโรตารี่ค่ะ
เย้เรามาแนะนำตัวกันดีกว่าค่ะ วันนี้ครูพี่เบลได้สาขา เยาวชนคนต้นแบบสาขาภาษาไทยดีเด่นค่ะ เย้
อันนี้ก็ได้สาขาบำเพ็ญประโยชน์ปีที่แล้วนะคะ ปีนี้ก็แบบมาร่วมงานแล้วก็จะมาเป็นผู้มอบรางวัลค่ะ
ก็ได้สาขาภาษาไทยดีเด่นค่ะ
เย้ซึ่งเป็นสาขาเดียวกับเรานั่นเองปรบมือค่ะ
นางสาวจิราพัฒน์ฟักรักษาจากโรงเรียนพิจิตรพิทยาคมจังหวัดพิจิตรค่ะ ลำดับที่สามนาย
ลมจะแรงเพียงใด ไม่อาจโค่นต้นไม้ ล้มลงไป ถึงกิ่งก้านริดลงยังคงยืนได้ รากที่ยังลงไว้ คอยประคองมั่นคง เมืองไทยก็เหมือนต้นไม้ ดำรง มั่นคงเนิ่นนาวเพราะเรา มีราก รากแห่งวัฒนธรรมไทย เราลูกหลานต้องคอยสืบสานอย่างมั่นใจ ดูแลต้นไทย ให้มัน ยืนยง คุณพระช่วยทำรงรากเอ่ย ลมจะแรงเพียงไหน ไม่อาจโค่นต้นไม้ ล้มลงไป ถึงกิ่งก้านริดลงยังคงยืนได้ รากที่ยังลงไว้ คอยประคองมั่นคง เมืองไทยก็เหมือนต้นไม้ ดำรง มั่นคงเนิ่นนาว เพราะเรามีราก รากแห่งวัฒนธรรมไทย เราลูกหลานต้องคอยสืบสานอย่างมั่นใจ ดูแลต้นไทย ให้มันยืนยง คุณพระช่วยทำรงรักเอ่ย
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวจิราพัฒน์ฟักรักษา เยาวชนคนต้นแบบสาขาภาษาไทยดีเด่น ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ในนามตัวแทนของเยาวชนคนต้นแบบ ขอขอบคุณทุกๆท่านที่ให้เกียรติมาร่วมงานในครั้งนี้ ขอขอบคุณสโมสรโรตารี่จตุจักรเป็นอย่างยิ่ง ที่ได้เปิดโอกาสและพื้นที่ ให้เยาวชนอายุระหว่าง สิบสาม ถึง ยี่สิบห้า ปี ได้มีโอกาสในการนำเสนอผลงาน เพื่อประกอบการคัดเลือกให้เป็นเยาวชนคนต้นแบบในทุกสาขา เนื่องในงานวันเยาวชนแห่งชาติ ประจำปี สองพันห้า ร้อยหกสิบสาม ขอขอบคุณเพจรางวัลเยาวชนคนต้นแบบ โดยสโมสรโรตารี่จตุจักรที่เป็นตัวกลางในการกระจายข่าวสาร ขอขอบคุณทุกๆท่านที่อยู่ทั้งเบื้องหน้าและเบื้องหลัง ที่มีส่วนช่วยให้งานพิธีมอบรางวัลในครั้งนี้ ออกมาได้ดีและผ่านพ้นไปได้โดยดีค่ะ ซึ่งสิ่งสำคัญนะคะก็คือความร่วมมือร่วมใจกันค่ะสำหรับวันนี้นะคะดิฉันขอขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ